มาดูในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตในปัจจุบันนะคะ ก็มีลิเกดาวร้ายที่ไร้งานหันมาปรับตัวในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ ก็มีการสวมชุดลิเกขายหนังไก่ทอดส้มตำนะคะ พร้อมกับต่อยอดนะคะทำน้ำปลาร้าผัดหมี่โคราชสำเร็จรูปขายด้วยค่ะ นายธนกรคือสูงเนินวัย สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ เป็นชาวบ้าน ตำบลมะค่านะคะ บ้านมะเกลือนะคะ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งอดีตแสดงเป็นตัวร้ายในคณะลิเกชื่อดังในจังหวัดนครราชสีมา ล่าสุดก็มีการแต่งชุดลิเกยืนทอดหนังไก่ตำส้มตำขายเป็นที่สะดุดตาแก่ผู้ที่ผ่านไปมาบริเวณนี้นะคะ ใช้ชื่อร้านว่าไก่ทอดดาวร้าย โดยมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันไม่ขาดสายทีเดียว จากการสอบถามนายธนกรคือสูงเนินวัย สี่สิบเจ็ด ปีท่านนี้นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเล่าว่าตนเองเริ่มเล่นลิเกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กับคณะวรต้อสิมานครนะคะ ซึ่งเป็นลิเกที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครราชสีมา แสดงบทบาทดาวร้ายค่ะ แต่ว่าพอช่วงเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งเกิดโควิด สิบเก้า ระบาด ก็ทำให้ไม่มีคนมาจ้างลิเก ตนเองเหมือนคนตกงานค่ะ ก็มีความคิดนะคะ หาหนทางว่าจะทำอะไรถึงจะมีชีวิตรอด แล้วก็อยู่ได้ในสถานการณ์แบบนี้ เนื่องจากมีครอบครัวที่ต้องดูแล จึงได้ตัดสินใจชวนภรรยาทอดไก่ขายค่ะ ตอนแรกก็ยังไม่ได้สูตรที่ลงตัว ทอดเสร็จหนังไก่เหนียวบ้างไม่กรอบบ้างนะคะ ตนเองและภรรยาช่วยกันลองผิดลองถูกปรับปรุง จนได้สูตรทอดหนังไก่ที่ลงตัวแล้ว หอมกรอบอร่อย ด้วยที่ตนเองแสดงลิเกเป็นตัวร้ายในคณะนะคะ ก็เลยได้ใช้ชื่อร้านว่าหนังไก่ทอดดาวร้าย ก็ได้ผลตอบรับดีจากลูกค้าพร้อมกับขายส้มตำไปด้วย ที่ผ่านมามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากมาย และบอกต่อกันปากต่อปาก แล้วก็มีการบอกผ่านโซเชียลด้วยนะคะ ก็เป็นที่รู้จักกันมากมาย กระทั่งมีผู้ใหญ่มองเห็นฝีมือค่ะ เลยได้มีโอกาสได้ออกบูธขายหนังไก่ทอดและส้มตำในหลายพื้นที่ ตนเองต่อยอดธุรกิจด้วยการทำน้ำปลาร้าเป็นหลัก อ่า เป็นสูตรของตัวเองบรรจุขวดขายราคาขวดละ สามสิบ บาท แล้วก็มีผัดหมี่โคราชสำเร็จรูปห่อละ สามสิบห้า บาทด้วย ก็มีการใช้ชื่อดาวร้ายนครไทย ส่วนหนังไก่ทอดขายในราคาขีดละ ห้าสิบ บาทนะคะ นอกจากนี้นายธนกรก็ยังฝากถึงใครที่กำลังท้อแท้กับชีวิต หรือว่าธุรกิจกำลังประสบปัญหาก็อยากจะให้มีความพยายามทำอะไรทำให้สุด การค้าขายมีวันที่ขายดีและขายไม่ดี สักวันความสำเร็จก็จะเป็นของเรา สำหรับลูกค้าที่ต้องการอุดหนุนหนังไก่ทอด หรือว่าอยากจะลองชิมส้มตำน้ำปลาร้าแบบนัวๆนะคะ ก็สามารถเดินทางไปที่บ้านมะเกลือตำบลมะค่าอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ไปที่ร้านเลยนะคะ หรือว่าโทรศัพท์สั่งซื้อเข้ามาได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า สี่ สาม ห้า ห้า หก ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า สี่ สาม ห้า ห้า หก ค่ะ